สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน และพี่น้องชาวไทยที่รักทองคำทุกท่าน กลับมาพบกันในเช้าวันเสาร์ที่ สิบ เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ คุณสังเกตเห็น ความผิดปกติของราคาทองคำเช้านี้ไหมครับ ในขณะที่ตลาดการเงินทั่วโลกปิดทำการพักผ่อนสุดสัปดาห์ แต่หน้ากระดานราคาทองคำในบ้านเรากลับ เดือด สวนทางความเงียบสงบ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาเปิดตลาดปรับขึ้นทันที สี่ร้อยห้าสิบ บาท สี่ร้อยห้าสิบ บาท ดันราคาทองคำแท่งพุ่งแตะ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท หกหกเก้าศูนย์ศูนย์ บาท และที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือทองรูปพรที่หลายท่านกำลังเล็งไว้ วันนี้ทะลุจุดสูงสุดใหม่ไปที่ หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท หกเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ บาท เรียบร้อยแล้วครับ คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนคิดทันทีคือ ทำไม ทำไมทองไทยถึงรีบดีดตัวขึ้นแรงขนาดนี้ ทั้งที่กราฟโลกนิ่งสนิท นี่คือสัญญาณว่าทองกำลังจะไปต่อจนฉุดไม่อยู่ หรือจริงๆแล้ว เรากำลังถูกภาพลวงตาที่เรียกว่า ราคาแห่งความกลัว Panic Premium หลอกให้หลงทางกันแน่ เช้านี้มีข่าวใหญ่สะเทือนโลก ทั้งเรื่องการจับกุมผู้นำเวเนซุเอลา และความวุ่นวายในอิหร่าน สิ่งเหล่านี้คือเชื้อเพลิงชั้นดี แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าคุณกำลังจะรีบคว้ากุญแจรถเพื่อพุ่งตัวไปเยาวราช ผมขอให้คุณวางกุญแจลง แล้วฟังคลิปนี้ให้จบก่อน เพราะราคาที่คุณเห็นบนป้ายไฟตอนนี้ อาจไม่ใช่ ราคาจริง ของทองคำ แต่มันคือราคาที่บวกค่าประกันความเสี่ยง ของร้านทองเข้าไปแล้ว ในช่วงต่อไป เราจะเจาะลึกว่าเบื้องหลังตัวเลข หกหมื่น กว่าบาทนี้ ซ่อนกับดักอะไรไว้ และทำไมผมถึงมองว่า นี่อาจเป็นจังหวะที่อันตรายที่สุดสำหรับคนที่จะเข้าซื้อครับ มาดูตัวเลขที่ทำให้หลายคนใจเต้นแรงในเช้านี้กันชัดๆ ครับ ล่าสุด สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำแท่งขายออกอยู่ที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าจ่อคอหอยจุดสูงสุดใหม่เข้าไปทุกที แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือราคาทองรูปพรรณนะครับ วันนี้ราคาขายออกรวมค่ากำเหน็จ พุ่งทะลุไปแตะที่ หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท อย่างเป็นทางการแล้วครับ ลองจินตนาการดูนะครับ แค่เพียงข้ามคืนเดียว ราคาดีดตัวขึ้นมาถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาท ต่อบาททองคำ ในเช้าวันเสาร์ที่ตลาดปิด นี่ไม่ใช่เรื่องปกติที่เกิดขึ้นบ่อยๆครับ นี่คือการสร้างจุดสูงสุดใหม่ทางประวัติศาสตร์ หรือ All Time High อีกครั้ง ของราคาทองไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ตัวเลขนี้มีความหมายมากกว่าแค่สถิติครับ แต่มันหมายถึงต้นทุนในการสะสมทองของพวกเรา แพงขึ้นอย่างมหาศาล ใครที่คิดจะซื้อทองแต่งงาน หรือซื้อเก็บตอนนี้ ต้องเตรียมเงินเกือบ เจ็ดหมื่น บาท ต่อ หนึ่ง บาททองคำแล้ว นี่คือสัญญาณเตือนว่าตลาดกำลังเข้าสู่ภาวะที่ร้อนแรง จนน่ากังวล และคำถามคือ ราคานี้คือของจริง หรือเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาชั่วคราว ทีนี้ เรามาแกะรอยกันลึกๆครับว่า ในเมื่อตลาดโลกปิดพักผ่อน แล้วราคาที่พุ่งขึ้นมา สี่ร้อยห้าสิบ บาท นี้มันมาจากไหน คำตอบสั้นๆคือ มันคือ ค่าความกลัวของร้านทองครับ ในภาษาเศรษฐศาสตร์ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า risk premium หรือค่าชดเชยความเสี่ยงครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจกลไกหลังบ้านร้านทองนิดหนึ่งครับว่า ในวันเสาร์อาทิตย์ ตลาด spot spot ทั่วโลกหยุดทำการ ร้านทองไม่สามารถส่งคำสั่งซื้อขายเพื่อป้องกันความเสี่ยงได้ สมมุติว่าถ้าพวกเขายังขายราคาเดิม แล้วเกิดมีข่าวร้ายแรงแทรกเข้ามากลางดึกคืนนี้ พอเปิดตลาดวันจันทร์ ราคาทองโลกอาจกระโดดพุ่งพรวดพราด ร้านทองจะขาดทุนทันทีเพราะขายทองให้เราไปในราคาถูกเกินไป ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในเช้านี้คือ บรรดา เจ้ามือ หรือร้านทองใหญ่ ๆ เขาเลือกที่จะตั้งการ์ดสูงไว้ก่อน โดยการบวกราคาขายเพิ่มเข้าไปล่วงหน้า เหมือนเป็นการซื้อประกันภัยให้ตัวเองครับ ซึ่งคนที่ต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันนี้ ก็คือพวกเราที่เป็นคนซื้อนั่นเอง เพราะฉะนั้น ราคาหน้ากระดานวันนี้ จึงไม่ใช่ราคาที่สะท้อน demand supply ที่แท้จริง แต่เป็นราคาที่บวกกำไรและค่าความเสี่ยงไปเต็มๆแล้วครับ สาเหตุหลักที่กระตุ้นให้ร้านทองต้องตั้งการ์ดสูง และคิดค่าความเสี่ยงแพงขนาดนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆครับ แต่มาจาก ข่าวใหญ่ ระดับโลกที่เพิ่งปะทุขึ้น ล่าสุด มีรายงานด่วนเรื่องการควบคุมตัวประธานาธิบดีมาดูโร แห่งเวเนซุเอลา โดยทางการสหรัฐทะ บวกกับสถานการณ์การประท้วงที่กำลังลุกลามบานปลายอย่างหนักในประเทศอิหร่าน ทั้งสองเหตุการณ์นี้เปรียบเสมือน เชื้อเพลิง ชั้นดีที่พร้อมจะจุดชนวนความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ได้ทุกเมื่อครับ ร้านทองเขามองเกมขาดครับ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าเกิดความรุนแรงปะทุขึ้น หรือมีการตอบโต้ทางทหารในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ พอตลาดโลกเปิดเช้าวันจันทร์ ราคาน้ำมันและทองคำมีโอกาสสูงมากที่จะ เปิดกระโดด หรือ gap up พุ่งขึ้นทันที ถ้าร้านทองขายให้เราในราคาปกติวันนี้ พอวันจันทร์ราคาพุ่ง เขาจะขาดทุนทันที เพราะต้องไปหาซื้อทองมาคืนในราคาที่แพงกว่าเดิมมาก ดังนั้น ราคาที่บวกขึ้นมา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ในวันนี้ คือราคาที่เขารวมเอาความกลัวต่อสงคราม และความไม่แน่นอนของสถานการณ์โลกเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไม่ใช่ราคาปกติ แต่คือราคา หนีตายของเจ้ามือครับ จุดที่น่ากลัวที่สุดของวันนี้ ไม่ใช่แค่ราคาขายที่แพงหูฉี่ครับ แต่คือช่องว่าง ระหว่างราคาซื้อกับราคาขาย หรือที่เราเรียกว่า spread นั่นเอง ถ้าใครสังเกตกระดานราคาดีๆ จะเห็นกลยุทธ์ที่ร้านทองใช้ผลักภาระมาให้เราครับสำหรับทองคำแท่ง ส่วนต่างอาจจะดูปกติที่ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาท แต่กับดักหลุมใหญ่ไปอยู่ที่ทองรูปพรนะ ครับ วันนี้ราคารับซื้อคืนทองรูปพรถูกกดลงไปอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาท หกสิบห้า สี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาท ในขณะที่ราคาขายออกพุ่งไปถึง หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ บาท เพื่อนๆเห็นตัวเลขไหมครับ ส่วนต่างนี้กว้างถึง สองพันสองร้อย กว่าบาท นั่นหมายความว่า วินาทีที่คุณควักเงินจ่ายซื้อสร้อยคอทองคำวันนี้ แล้วเดินออกจากร้าน คุณจะขาดทุนทันทีบาทละกว่า สองพัน บาท ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินต้องขายคืนพรุ่งนี้ เงินคุณหายวูบไปเลยนะครับ การถ่างราคาแบบนี้ คือวิธีที่ร้านทองบอกเราทางอ้อมว่า ถ้าไม่จำเป็น อย่าเพิ่งซื้อ เพราะเขาไม่อยากรับความเสี่ยง เขาจึงโยนความเสี่ยงทั้งหมดมาไว้ในมือคนซื้อ ผ่านส่วนต่างราคาที่โหดหินแบบนี้ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ก็คงมีความรู้สึกร้อนรนในใจใช่ไหมครับ เห็นราคาขึ้นเอาๆก็กลัวว่าถ้าไม่ซื้อวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะแพงกว่าเดิม จนเอื้อมไม่ถึงอีกแล้ว อาการนี้ในทางจิตวิทยาการลงทุนเราเรียกว่า FOMO หรือ Fear of Missing Out ครับ ซึ่งมันทำงานรุนแรงมากในตลาดทองคำบ้านเราตอนนี้ ลองดูสถิติย้อนหลังหนึ่งปีสิครับ ทองคำให้ผลตอบแทนบ้าคลั่งถึง หกสิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้แหละครับที่ทำให้คนไทยจำนวนมากเกิดอาการ Panic Buy Panic Buy หรือการไล่ซื้อด้วยความตื่นตระหนก เพราะคิดว่าทองคำจะวิ่งไปแตะห้าพันเหรียญ หรือบาทละแสนแน่นอน บรรยากาศแบบนี้ทำให้เราลืมมองความเสี่ยงครับ เราเห็นแต่กำไรในอดีต จนลืมไปว่าไม่มีสินทรัพย์ไหนในโลกที่จะขึ้นเป็นเส้นตรงได้ตลอดไป การที่คนแห่ไปเข้าคิวซื้อทองทั้งที่ส่วนต่างราคาสูงขนาดนี้ มันสะท้อนว่าตลาดกำลังขับเคลื่อนด้วย อารมณ์มากกว่า มูลค่าที่แท้จริง และประวัติศาสตร์ก็เตือนเราเสมอว่า เมื่อไหร่ที่ฝูงชนวิ่งเข้าใส่พร้อมกันด้วยความโลภ นั่นมักจะเป็นสัญญาณของปลายรอบเสมอครับ ในโลกการลงทุน เราต้องแยกให้ออกระหว่าง ราคาตลาดที่เราเห็นป้ายไฟ กับมูลค่าที่แท้จริง ให้ออกครับ นักวิเคราะห์หลายสำนักเริ่มส่งสัญญาณเตือนว่า ราคาทองคำปัจจุบันที่ระดับนี้ อาจจะมีภาวะ ฟองสบู่ ผสมอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าราคาที่พุ่งทะลุเพดานขึ้นมานี้ ไม่ได้มาจากปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจล้วนๆ อย่างเรื่องเงินเฟ้อหรืออัตราดอกเบี้ย แต่ถูกเป่าให้พองขึ้น ด้วยแรงเก็งกำไรและความตื่นตระหนกล้วนๆ ครับ ถ้าเราลองตัดอารมณ์ของตลาดออกไป แล้วคำนวณมูลค่าจากปัจจัยพื้นฐานจริงๆ ราคาที่สมเหตุสมผล อาจจะต่ำกว่าหน้ากระดานตอนนี้พอสมควร การเข้าซื้อที่ราคา หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท จึงเปรียบเสมือนคุณกำลังจ่ายเงินซื้ออากาศ หรือค่าความคาดหวังส่วนเกิน ความน่ากลัวคือ ถ้าวันไหนสถานการณ์โลกคลี่คลาย หรืออารมณ์ตลาดเย็นลง ฟองสบู่ส่วนต่างนี้จะแฟบหายไปทันทีทำให้เราขาดทุนได้ง่ายๆ แม้ว่าราคาทองโลกอาจจะไม่ได้ลงเยอะ แต่สิ่งที่จะหายไปคือ ค่าความพรีเมียม ที่เราเผลอจ่ายไปตอนหน้ามืดตามัวนี่แหละครับ มองข้ามช็อตไปถึงวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคมที่จะถึงนี้กันครับ ผมมีคำเตือนที่อยากให้ทุกคนขีดเส้นใต้ไว้เลย ประวัติศาสตร์ตลาดทองคำสอนเราเสมอว่า ข่าวร้ายวันหยุด มักจบด้วยการเทขายวันจันทร์ ครับ Weekend Panic Monday Profit Taking ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะทันทีที่ตลาดลอนดอนและนิวยอร์กเปิดทำการในช่วงบ่ายและค่ำวันจันทร์ บรรดากองทุนยักษ์ใหญ่ หรือพวก hedge fund ที่เขาถือต้นทุนต่ำกว่าเรามาก พอเห็นราคาทองโลกพุ่งทะลุ สี่พันห้าร้อย เหรียญ สี่ ห้าร้อย ดอลลาร์ สิ่งแรกที่เขาจะทำอาจไม่ใช่การไล่ซื้อต่อครับ แต่คือการเทขายทำกำไร เพื่อเปลี่ยนตัวเลขในจอให้เป็นเงินสดเข้ากระเป๋า ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่า flash drop หรือการร่วงลงอย่างรวดเร็วครับ หากข่าวการจับกุมในเวเนซุเอลาไม่มีความรุนแรงเพิ่มเติม หรือไม่มีใครยิงขีปนาวุธใส่กันจริง ๆ ตลาดจะมองว่าข่าวร้ายนั้น รับรู้ไปหมดแล้ว price in และแรงซื้อจะหายวูบไปทันที ใครที่เผลอไปซื้อดอยไว้เมื่อวันเสาร์ที่ราคา หกหมื่นเจ็ดพัน อาจจะต้องมานั่งมองราคาร่วงกราวรูดในบ่ายวันจันทร์ โดยที่ทำอะไรไม่ได้เลยครับ อีกปัจจัยที่น่ากังวลและใกล้ตัวเราที่สุด คือเรื่องกำลังซื้อที่แท้จริงของคนในประเทศครับ ถ้าเราลองมองข้ามกราฟราคา แล้วหันมามองเงินในกระเป๋าของคนไทยจริง ๆ จะเห็นภาพที่สวนทางกันครับ ตอนนี้หนี้ครัวเรือนของไทยเรา ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี ด้วยราคาทองคำที่พุ่งขึ้นมาแตะระดับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท นี้ มันเกินกำลังของคนทำงานทั่วไปที่จะซื้อเก็บออมแล้วครับ พูดง่ายๆ คือ คนอยากซื้อไม่มีเงิน ส่วนคนมีเงินก็เริ่มไม่กล้าซื้อ นักเศรษฐศาสตร์ประเมินว่า ที่ระดับราคานี้ ตลาดทองคำไทยกำลังชนเพดานกำลังซื้อ หรือ buying power exhaustion ครับ แรงซื้อที่เราเห็นตอนนี้อาจจะเป็นแค่กลุ่มนักเก็งกำไรระยะสั้น แต่แรงซื้อจากภาคประชาชนจริง ๆ ที่จะมาช่วยค้ำราคา เริ่มเหือดแห้งแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาสินค้าแพงเกินกว่าที่รายได้ ประชากรจะไล่ตามทัน ตลาดนั้นมักจะไปต่อได้ยากครับ และเสี่ยงมากที่จะเกิดภาวะ ราคาค้างเติ่ง คือขึ้นไปแล้วไม่มีคนรับของต่อ สุดท้ายก็ต้องถอยลงมาหาจุดที่คนทั่วไปพอจะซื้อไหวครับ มีอีกหนึ่งความเสี่ยงที่ผมต้องเตือน ดัง ๆ เลยครับ นั่นคือเรื่อง กับดักสภาพคล่อง liquidity trap จำภาพเหตุการณ์ช่วงโควิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่คนแห่ไปเข้าคิวขายทองที่เยาวราชจนล้นถนนได้ไหมครับ ตอนนั้นร้านทองหลายแห่งถึงกับประกาศงดรับซื้อชั่วคราว หรือจ่ายเป็นเช็คแทนเงินสด เพราะเงินหมุนเวียนในร้านไม่พอ สถานการณ์ตอนนี้มีความเสี่ยงคล้ายๆกันครับ หากราคาทองยังค้างอยู่ในระดับสูงขนาดนี้ไปนานๆ พฤติกรรมตลาดจะเปลี่ยนทิศครับ จากที่คนแย่งกันซื้อ จะกลายเป็นคนแห่กันเอาทองเก่าออกมาเทขายเพื่อทำกำไร หรือเอาเงินสดไปใช้จ่ายเพราะเศรษฐกิจไม่ดี เมื่อถึงจุดนั้น ร้านทองจะเริ่มขาดสภาพคล่อง และอาจจะถาง ช่องว่างราคาซื้อขายให้กว้างขึ้นไปอีก หรือกดราคารับซื้อลงต่ำกว่าสมาคมประกาศเพื่อชะลอการรับซื้อ ดังนั้น ใครที่คิดจะซื้อทองวันนี้ ต้องถามตัวเองดีๆว่า ถ้าสัปดาห์หน้าคุณจำเป็นต้องใช้เงิน คุณมั่นใจไหมว่าร้านทองจะรับซื้อคืนในราคาที่คุณพอใจ หรือคุณจะกลายเป็นคนที่ถือทองคำมูลค่าสูง แต่เปลี่ยนเป็นเงินสดไม่ได้ในยามฉุกเฉินครับ นอกจากปัจจัยภายนอกแล้ว ยังมี ตัวแปรในบ้าน ที่เปรียบเสมือน เบรกมือ คอยดึงราคาทองไทยไว้อยู่ครับ นั่นคือ ค่าเงินบาท หลายคนอาจจะลืมดูไปว่า ตอนนี้เงินบาทของเรากำลังแข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ ปีครึ่ง นะครับ ล่าสุดลงมาแตะระดับ สามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ สามสิบเอ็ด สี่สิบ บาท ดอลลาร์ เรียบร้อยแล้ว ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะสูตรคำนวณราคาทองไทย มันคือราคาทองโลก คูณ ค่าเงินบาทครับ ต่อให้ราคาทองโลกสปอตจะพุ่งขึ้นไปสูงแค่ไหน แต่ถ้าค่าเงินบาทของเราแข็งโป๊กแบบนี้ มันจะไป หักล้าง ขาขึ้นของราคาทองไทยครับ ทำให้ทองไทยขึ้นได้ไม่สุด หรือขึ้นน้อยกว่าที่ควรจะเป็น สถานการณ์ตอนนี้เหมือนการ ชักเย ครับ แรงหนึ่งคือทองโลกพยายามดึงราคาขึ้น แต่อีกแรงคือค่าเงินบาทที่พยายามดึงราคาลง ดังนั้น ใครที่หวังว่าทองไทยจะพุ่งแรงๆ เหมือนทองโลก ต้องเผื่อใจเรื่องนี้ไว้ด้วยครับ ตราบใดที่บาทยังแข็งหลุด สามสิบเอ็ดจุดห้า แบบนี้ เพดานการขึ้นของทองไทยจะจำกัดมากครับ ทีนี้มาถึงจุดที่อันตรายที่สุดที่ผมต้องขีดเส้นใต้สีแดงไว้เลยครับ นั่นคือเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นใน เช้าวันจันทร์ เช้าวันจันทร์ หลายคนอาจจะเห็นราคาเปิดตลาดวันจันทร์ขยับบวกเขียวสดใส แล้วคิดว่านั่นไง ทองขึ้นต่อจริงๆ ด้วย แล้วก็รีบกระโดดเข้าใส่ ช้าก่อนครับ ระวังสิ่งที่เรียกว่า bull trap หรือกับดักกระทิง ให้ดีครับ ในโลกการเงิน มันคือกลยุทธ์ล่อแมงเม่าครับ บรรดารายใหญ่หรือกองทุนที่ต้องการจะเทขายของจำนวนมหาศาล เขาขายทีเดียวไม่ได้ครับเดี๋ยวราคาพัง เขาอาจจะดันราคาให้ขยับขึ้นไปอีกนิดหน่อยในช่วงเช้า เพื่อสร้างภาพลวงตาว่าตลาดยังสดใส เพื่อดึงดูดให้รายย่อยอย่างพวกเราเข้าไปรับของต่อ วินาทีที่คุณเห็นราคาขยับขึ้นแล้วรู้สึกมั่นใจ รีบโอนเงินซื้อ วินาทีนั้นแหละครับที่รายใหญ่อาจจะเทขายสวนลงมาทันที หรือที่ภาษาหุ้นเรียกว่า Sell on Fact เพราะฉะนั้น ถ้าเช้าวันจันทร์เห็นราคาบวกขึ้นไปอีก อย่าเพิ่งดีใจครับ ให้รอดูสถานการณ์ช่วงบ่ายที่ตลาดยุโรปเปิดก่อน ว่าแรงซื้อนั้นเป็น ของจริง หรือแค่การ สับขาหลอก เพื่อหาคนมารับของบนดอยครับจำไว้ว่า คนสุดท้ายที่เข้างานปาร์ตี้ มักจะเป็นคนที่ต้องอยู่ล้างจานเสมอครับ ถ้าถามผมตรงๆว่า ราคาแถวนี้ควรเข้าไหม ผมขอตอบแบบไม่ถนอมน้ำใจเลยนะครับว่า ห้าม ครับ ในทางเทคนิค เราเรียกโซนราคาที่ หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท นี้ว่าเป็น No Buy Zone หรือเขตห้ามซื้อสำหรับนักลงทุนรายย่อยครับ เหตุผลทางคณิตศาสตร์มันชัดเจนมากครับ ถ้าคุณซื้อทองรูปพรรณวันนี้ คุณต้องแบกรับส่วนต่างราคาทันที เกือบ สองพันสามร้อย บาท ต่อบาททองคำ นั่นหมายความว่า ราคาทองโลกต้องพุ่งขึ้นไปอีกมหาศาล เพียงเพื่อให้คุณ เท่าทุน หรือเสมอตัว ยังไม่ได้กำไรสักบาทเลยนะครับ การซื้อที่จุดนี้ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณยอม ต่อให้ตลาดไปก่อนหลายก้าว ซึ่งเป็นการลงทุนที่เสียเปรียบตั้งแต่ประตูม้วนร้านทองยังไม่ปิดครับ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ถือยาวระดับ ห้า ปี สิบ ปี หรือซื้อเพื่อความสวยงามโดยไม่สนราคาขายคืน ผมแนะนำว่าอย่าเสี่ยงที่ราคานี้ครับ ปล่อยให้มันเป็นเกมของคนที่มีของอยู่แล้ว ลุ้นทำกำไรดีกว่า ส่วนคนที่มีเงินสดกำเงินของคุณไว้ให้แน่น ๆ ครับ โอกาสไม่ได้มีแค่วันนี้วันเดียว แล้วถ้าไม่ให้ซื้อตอนนี้ เราควรทำอย่างไร คำตอบสั้นๆ แต่ทำยากที่สุดคือ การรอคอย ครับ ผมอยากให้เพื่อนๆ ปรับมุมมองใหม่ครับ การถือเงินสดเฉยๆ ไม่ใช่การอยู่เฉยๆ แต่มันคือ สถานการณ์ลงทุนแบบหนึ่งครับ Cash is king มันคือการเตรียมกระสุนไว้ให้พร้อม เพื่อรอจังหวะที่ได้เปรียบที่สุด แทนที่จะกระโจนเข้าใส่กองไฟที่ราคา หกหมื่นเจ็ดพัน ผมแนะนำให้ตั้งสติและรอจังหวะ ย่อตัว correction ครับ เป้าหมายที่น่าสนใจและปลอดภัยกว่า คือโซนราคาประมาณ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถึง หกหมื่นหกพัน บาท หกห้าห้าศูนย์ศูนย์ ถึง หกหก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาทครับ ถ้าราคาย่อลงมาทดสอบแนวนี้เมื่อไหร่ ค่อยเริ่มพิจารณาแบ่งเงินเข้าซื้อ หรือที่เรียกว่า แหย่ไม้แรก ก็ยังไม่สายครับ การซื้อที่ราคานั้น นอกจากส่วนต่างราคาจะสมเหตุสมผลกว่าแล้ว เรายังมีแต้มต่อเรื่องความปลอดภัย หรือ margin of safety ที่สูงกว่ามาก จำไว้เสมอนะครับ ตลาดทองคำเปิดมาเป็นร้อยปี และจะยังเปิดต่อไป พรุ่งนี้ก็ยังมีโอกาส เดือนหน้าก็ยังมีโอกาส อย่าให้ความกลัวตกรถเพียงชั่ววูบมาทำให้เราติดดอยไปเป็นปีๆ ครับ สุดท้ายนี้ ผมขอฝากภาพจำง่ายๆ ให้เพื่อนๆนำไปเตือนสติตัวเองนะครับ การกระโดดเข้าซื้อทองคำที่ราคา หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ในวันนี้ มันเหมือนกับการที่คุณพยายามวิ่งไล่กวดและกระโดดเกาะ รถไฟความเร็วสูงที่กำลังวิ่งด้วยสปีดสูงสุดครับ แน่นอนครับ คุณอาจจะโชคดี มือเหนียว เกาะติดรถไฟไปได้ต่ออีกสักสถานีสองสถานี แต่ความเสี่ยงที่คุณจะพลาด ตกรถหรือถูกเหวี่ยงกระเด็นตกลงมาบาดเจ็บหนักนั้น มีสูงมาก โดยเฉพาะเมื่อรถไฟขบวนนี้กำลังจะเริ่ม เบรก เพื่อเข้าโค้งปรับฐานในสัปดาห์หน้า จำไว้นะครับ ในตลาดการลงทุน คนที่ใจร้อน คือคนที่เป็นเหยื่อ ส่วนคนที่ใจเย็น คือผู้ล่า วันนี้คุณอาจจะรู้สึกเจ็บใจที่ตกรถไม่ได้ของ แต่เชื่อผมเถอะครับว่า การตกรถนั้นเจ็บน้อยกว่าการติดดอยหลายร้อยเท่า การรักษาเงินต้นให้ปลอดภัย คือกฎข้อแรกของการเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จครับ ขอให้ทุกท่านมีสติ ตัดสินใจด้วยเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์ และขอให้พอร์ตของทุกคนปลอดภัยในสัปดาห์แห่งความผันผวนนี้ครับ ถ้าคุณชอบบทวิเคราะห์ที่เจาะลึก ไม่ขายฝัน และพูดความจริงแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ